ผ่าเบนซ์อันตรายหรือเปล่า
แล้วเป็นอันตรายกับผู้หญิงไหม
ผ่าเบนซ์น่ะบอกเลยว่า
อืม
มักจะไม่มีใครผ่าอย่างเดียวการผ่าเบนซ์บอกก่อนว่าเราจะมีหนังหุ้มปลายที่มันแบบย้วยๆตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็จะผ่าเป็นแฉกเหมือนดอกบัว
เป็นเหมือนดอกบัว
แต่ว่าเขาจะมี3แฉกนี่เขาจะเรียกว่าเบนซ์ตินะถ้าผ่าอย่างเดียวไม่เป็นอันตรายหรอกมันอาจจะหยีๆแต่ว่า
อืม
คนที่ผ่าเบนซ์เนี่ยนิยมฉีดยูนิซันเข้าไปในเบนซ์ด้วยเพื่อให้ดอกมันใหญ่ขึ้น
โอ้เหรอคะ
อันนั้นอันตรายมากไอตัวผิวหนังอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้ในอนาคต
อืม โอ้โห
แล้วอย่างทางฝั่งคุณผู้หญิงอะคะแบบคนไข้
ค่ะ
PQ อย่างเงี้ย
อืม
เคยมา ปรึกษาเรื่องแบบแฟนไปมีเบนซ์ไหม
ยังไม่เคยเลยเนี่ยพี่ก็เพิ่งรู้เพิ่งเห็นว่าเบนน่ะหน้าตาเป็นยังไงแต่พอเห็นแล้วอะโดยส่วนตัวรู้สึกเลยนะว่าถ้าเราเห็นครั้งแรกน่าจะตกใจ
อืม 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 อ่า
เพราะว่ามันดูแบบเหมือนเป็นแฉกๆออกมาแล้วมันบวมๆตามแฉกด้วยเนอะ
สัตว์ประหลาดเออ อืม
แล้วก็คาดว่าถ้าสรีระผู้หญิงเจอแบบเนี้ยน่าจะมีอาการเจ็บ
ใช่
อาจจะมีการบาดเจ็บในช่องคลอดของผู้หญิงได้ด้วย
แล้ว หรือติดเชื้อจากตัวสาร
อ๋อ
ที่เขาฉีดเข้าไปในเบนซ์แต่ส่วนมากบอกเลยว่าคนที่มีเบนซ์ร้อยละ90%เนี่ยคือมี ยูนิซันหรือขี้ผึ้งอยู่ในเบนซ์แล้ว
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะหมอวีอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องแก้ไขตัวเบนแล้วก็สิ่งแปลกปลอมก่อน
อืม
เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้ค่ะ
อืมค่ะ